หั่นส้มครึ่งหนึ่งครับพี่
หั่นส้มครึ่งหนึ่งเหรอครับ
พี่มิว
ครับ
พี่มิวครับ
นี่ผมใช้มีดถูกด้านไปเลย
หั่นแนวตั้งใช่ไหมครับมันต้องหั่นแนวตั้ง
มันต้องหั่นแนวขวางไว้ล่ะ
เอา <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ
เอา
เดี๋ยวมันขมครับ
อ๋อคือถ้าคั้นแรงๆแล้วมันจะขมเหรอ
พี่มิวล้างส้มยังครับ
เอ้ย อ๋อทีมงานล้างให้แล้ว
<laughs> พี่ใส่เม็ดลงไปด้วยปะเนี่ย
อะไรนะ มันมีที่คั้นอยู่ไหมฮะ มันไม่ลงไป
พี่มิวใส่เม็ดไปปะเนี่ย
มันไม่มีเม็ด
เดี๋ยวมันโตในท้องผมนะ
<laughs> ใครสอนมาเนี่ย
เสร็จแล้วเหรอครับพี่
ใช่ครับเสร็จแล้วครับ
ใส่เกลือลงไปในน้ำส้มนิดนึงครับ เกลือนะครับพี่
อันไหนเกลือเนี่ย อันนี้เกลือป่ะครับ
พี่มิวพี่มิว
นี่ผมชิมก่อน ได้ไหม
<laughs> พี่มิวใส่เกลือใช่ไหม
ใช่ใส่เกลือไปแล้วเมื่อกี้ชิมแล้วไง ก็คือเสร็จแล้วครับทุกคนเราได้น้ำส้มคั้นครับผม พร้อมทานแล้วครับ